โอ้
อุ้ยอุ้ย
โหพี่น้องอิหยังนี่ปลานิลพี่น้องปลานิล
อุ้ย พี่น้อง อุ้ยเร็วเร็วเร็วสะดุ้งสิขาด
ปลานิลปลานิล
อุ้ยพี่น้องเอ้ย ขนาดตกใจ
ปลานิลปลานิลปลานิล
เอาปลาดิ้นก่อนเอาปลาดิ้นก่อนเร็วเร็วเร็วสะดุ้งสิขาด
โอ้ยบ่ได้
เร็ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มันค่าเงียงมัน
สะดุ้งสิขาดโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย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 พี่น้อง โอ้
ครับคลิปนี้ก็ต้องไปยกสะดุ้ง บ้านน้องเต่า มากับทีมงาน กำลังใส่ขาสะดุ้ง ทางบ้านน้องเต่าครับ เปลี่ยนหมายใหม่พี่น้อง เสียงเขาเจ้ากำลังตึกแห่ จะใส่ด่างนะครับพี่น้องโอเคไปเบิ่งตอนตึกเลยเนาะ เอาลองยกเบิ่งกันนะ
ไหน
ปลาอย่างนั้น
ปลาซิวเอาอยู่บ่
บ่แม่นปลาซิว พี่น้อง
ปลาเปียกเลย
ปลาบักเปียก
ปลา ข้าอยู่พุ่น โอ้ ปลาหยังน่ะ เอาอยู่บ่บ่เอาดอก
โอเคมันมีกระหูอยู่นี่
แต่ปลาขาวน้อย
ยังดี นี่ก็บ่ได้
เอาถ่ายให้
โอ้ย
เว้ย
ได้ปลาจอกใหญ่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้อง
เด้
<laughs> ว่าสิพากันกู้ไปทางกันศาลเจ้าปู่ เพิ่นได้ปลาจอกซะปลาจอกเข้าพอดีโอ้ บ่ได้ถ่ายจ้อย ไม้ใหม่พี่น้อง ไม้เก่าบ่ได้ บ้านหนองเต่ามันบ่ค่อยได้ เลยมาศาลเจ้าปู่ เอาคือเป็นจั่งซี้ <laughs> อ๋อมันขึ้นอันนี้บ่เป็นหยัง เลยมาศาลเจ้าปู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ด่าง ใส่พะแยงยกก่อนนะครับพี่น้อง โอเคไปเบิ่งเลยนะครับ กำลังเอาลงพี่น้อง ของศาลเจ้าปู่ เอาน้ำคือตื้นแท้ น้ำตื้นเด้อพี่น้อง ลองยกเบิ่งว่ามีปลากดปลากระแยง
โอ้โหฟองนั่นแหม คือขาดแรงแท้
เอาคือมีหยังสั่นนำ ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง
มันตัวเฮ็ดขาด
ไม้มาอีกแล้วพี่น้อง ไปมาจักหม่องแล้ววะ น้องเตา ศาลเจ้าปู่ หม่องนี้มาทาสูบน้ำสุริยา มาหม่องเก่าพี่น้อง ไปสองหม่องบ่ได้มาลองมาหม่องนี้เบิ่งเนาะ ได้บ่ได้ เอาติดยังกันติดยังกัน สะดุ้งติดยังวุ้นี่ ลองเบิ่งเนาะครับหม่องนี้เนาะ เดี๋ยวลงให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวใส่ด่างกันนะครับพี่น้อง โอเคครับ แม่นปลามันลงหมดแล้วบ่ อุ้ยอุ้ยหลุด
อู้พี่น้อง
ปลายังหลุดวะ ตัวบักใหญ่นึงดินั่น เอาออกไปใช่ปะครับพอ ปลาโดดไหมมันไหม มาเดี๋ยวตัวนึงก็เอา แค่ก็บ่ได้เนาะพี่น้อง
ปลามันเซาขึ้นบ่
มันลงมันไข่แล้วเหรอมันก็ลงไปแล้ว อุ้ย อุ้ยคือโดดออกหลายตัวแท้ ปลาออกหลายตัวเลยมันหันโดดออกพี่น้อง อุ้ยได้หลายอยู่
เอาออกฟองขาด
อุ้ยมันหันโดดออกหลายเลยพี่น้องเอ้ย โดดใส่คนตัวหนึ่งเดียวหันเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้นั่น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 
ปลายังวะ บ่แม่นปลาบางตัวบางเงี้ยนึงเดียวหันปลายังฮึ ออกไปแล้วบ่ อุ้ยพี่น้องได้หลายแท้ พี่น้องได้หลายแท้พี่น้อง
โอ้
อุ้ย
โอ้ได้เสื้อ
ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ปากแปบโดดมาใส่พอดี เอาไม่ยังล่ะ
นั่น
อุ้ยปลายังหัน ปลาจีนเนาะ ได้ปลาจีนพี่น้อง เอ้า
นั่น
ตกใจ
ได้อยู่ได้อยู่
เห็นมันแลนผมเลย เอาคือออก ได้ตลอดพี่น้องอยู่นี่บ่ต้องห่วงเรื่อง บ่ต้องห่วงเรื่องบ่ได้เลย โอ้ยดีเอาไหมมาแล้ว โอ้ยพี่น้องสวดๆ เอาให้นั่งหมด อุ้ย
โอ้ยพี่น้อง
ปื้อ ปลาพี่น้องบาทนี่ มีแต่ปลาจีน
มื้อนี้มีปลานี่เนาะ
นี่แต่ปลาจีนอ้อยต้อยเลยพี่น้อง พูดอะ หลายบ่พี่น้อง นี่แต่ปลาจีนอ้อยต้อยเลยพี่น้องเอ้ย มันขึ้นมาพอดี พูนพูนพี่น้องเอ้ย เอามันคือบ่คือกันอุ้ยอุ้ย
อ๋อนั่นนั่นนั่น
คือขู่ขบโค้งสั่น
โอ้แล้วออกป้องขาด
เอ๊ะบางหันตัวใหญ่บัดนี้ตัวน้อยมันคือเป็นไส้บ่ซ้ำกันวะ บางหันน้อยบัดนี้ใหญ่เด้อบัดนี้ บ่มีบาดได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย แตกสวดเลยนี่ อ๋อเลยสำนีหนึ่ง
โอ้ได้ก็ดีแล้ว
บ่แม่นบางหันมันคือแหลมสวดๆอยู่ จักสิได้บ่ได้เนาะ
ได้อยู่
ซุ่มแลนไปนี่ บาทละส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะพี่น้อง หลายเด้นี่
นั่นนั่น
ปื๊ด ปื๊ดพี่น้องเบิ่ง เสียงโดดมัน ดงเดงดงเดงเลยพี่น้องเอ้ย สะอ่อนนี่
นั่นตัวใหญ่
ปลาจีน ให้ปลาจีนไง เขาว่า เอาคือเขาสนี่นึงวะ ปลาแลนขึ้นเซลๆไหม
เออ เดี๋ยวมันก็ลงมา
สองตัวพี่น้อง
มันก็สิเลียนกายไป
บ่แลนบ่เตียวบ่ตาวเลย เด็ดไป
ปลาซิว
อีแปบ
ปลาไปเสียเบิด
นี่ตัวนึงไงป่ะเลย นี่ ปลายังไงนี่ ปลาติดสะดุ้ง
อุ้ย นี่ <laughs> ได้อยู่บ่
สองตัวตัวหนึ่งลงนี่โอ้ย ออกมันเด้งออกจากสะดุ้งพี่น้อง
ไป บ่ค่อยถือเลย
สองตัว ง่ายไหมพี่น้องไปทางขึ้นไปจักหน่อยกัน ตีขาดไปหมดเลยพี่น้อง
โอ้ยกยากพี่น้องเปลี่ยนหม่องซะ
มีสองตัว
สะดุ้งสิขาด
ไป สวยๆพอ
นั่นพี่น้อง
ก็พอได้อยู่เลยล่ะ
เอา
เอาอีกวะมึง
แล้วแต่
มีบาทนึง สมโนเข้าไปนะ
พี่น้อง ได้อีหลีว่ามึงนี่ เอาเหียเบิด
เอาก็เฮีย
เอาเหียป้องขาดโอ้ย
เอา
จี้หาตัวเหลือสองตัว
โอ้ ป้องขาดวะนี่แม่โอ้ สิหูมีป้องขาดอยู่นี่มาสุ
นั่น
โอ้ย
โอ้
อันนี้จอง
โอ้
นี่มันจองดิ
บ่เหลือจักอัน
โอ้ยไม่มันจองมั้งฮะ กระเด้งดึง เอาวะ
บ่ตัวน้อย
เอาเอา ก็ได้ตลอดนะอยู่นี่
ได้อยู่ แต่ว่าเราสวยแล้วเนาะ โอ้โอ้พี่น้องอิหยังนี่ปลานิลพี่น้องปลานิล
อุ้ยอุ้ย อุ้ย พี่น้อง อุ้ยเร็วเร็วเร็วสะดุ้งสิขาด
ปลานิลปลานิล
อุ้ยพี่น้องเอ้ย ขนาดตกใจ
ปลานิลปลานิลปลานิล
เอาปาดิ้นก่อนเอาปาดิ้นก่อนเร็วเร็วเร็วสะดุ้งสิขาด
โอ้ยบ่ได้
เร็ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มันค่าเงียงมัน
สะดุ้งสิขาดโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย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 พี่น้อง โอ้ย
อุ้ยนั่น
โอ้ยนาน โอ้ยได้ปลานิล
เอาตรงนั้นนะอุ้ยกระเตียงงงอยู่กูเอาน้ำมึงหรอกจริงๆไม่ให้กูเฮ็ดอีหยังเลย
เอา
ตกใจกันนี่ ได้ตลอดเลยอยู่นี่จะเบิ่งโลด โอ้มันทำมาแต่แรกๆเนาะ เอาอีสูตรปะ
ยก โอ้ พี่น้อง
พี่น้อง สะออนครับว่า
เอา เลยบ่ได้จักเที่ยบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
ก็เฮ็ดตรงโลงไว้นี่แหม นั่นนั่นเฮีย เฮ็ดจังซั่นมันสิได้แต่มันก็เด้งออก นี่ตักปากมืออาชีพ
<laughs> ตักยก โอ้ หลายอีกแล้วพี่น้อง หลายอีกแล้ว
ที่เป็นตรงโลงเลยปล่อยออกมาเลย
แต่ว่าของมีแต่ปลาตัวน้อยๆเนาะ ยก
ได้แล้วบ่
เออ
บ่ได้ปานใดอยู่
อันนี้ปานใด
มีแต่ปลาบักนาย
โอ้
สู่ทางนั้นต่อ
ตัวใหญ่บัดนี้
โอ้ โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยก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  ไปลาพี่น้องซะ สวยแล้วพี่น้อง ต้องฝากไปเฮ็ดงานนะครับ
ครับผมคลิปนี้ก็โดนเติบแล้วเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งผลงานเนาะพี่น้อง ซุ้มนี่ก็เป็นซุ้มปลาน้อย ได้หลายเติบครับ อันนี้ปลาใหญ่เห็นว่าครับปลานิล นี่ปลานิล กับอีกพวกปลาจอกปลาหยังทั้งหลาย ได้หลายเติบอยู่ครับ ปลานิลใหญ่ โอเค ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ คนที่เบิ่งมาจนจบเนาะ คนที่เบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ โอ้ อันนี้เปื้อนหน้าจอ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับผม บ๊ายบายครับ